ถ้าเกิดบล็อกนะครับ
Good evening again, everyone.
เพราะว่าคือ ทำให้กับสิ่งการบ้านผมไปหมดแล้วครับคุณครูนั่นคือข้ออ้างประจำที่แปลว่าไม่ทำครับ
Today is Saturday, 13 August 2016. I'm going to play violin
ต่อไปก็คือ belongs นั่นเองครับนะฮะ
Sweet Hour of Prayer
belongs it belongs to me it belongs to you
เมื่ออธิษฐานนะคะ เมื่อ
นะฮะ belong belonging แปลว่าของนะครับอย่าลืมออกเสียงงิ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 งนะครับนะฮะ belong ต้องมี
อธิษฐา นนมั ส กา ร
to ด้วยนะครับ
อัญเชิ
it belongs to you it belongs to me
ญพระอ งค์
มันเป็นของเธอ
ทรงเป
มันเป็นของฉันนั่นเองครับ so
็นประธานเมื่อต้องอดอยา
belongs to ก็ต้องใส่ to เหมือนกันครับไม่ใช่ this belong you this belong me ต้อง
ก ก็จ งทูลขอ
belong to you belong to me
สิ่งที
หลายคนถามว่าใน่เพลงเนี่ยบางครั้งเคยเห็นว่า
จำเป็ นประทา
you belong here with me belong with me เนี่ยทำไมมันต้องเป็น
น เพียงพอ
with ครับคุณคริสไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับมันก็เป็นเพราะว่าคนเนี่ยจะเป็นสิ่งของที่เราจะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้
เพื่อทุ กข์ข่มเห งและมี โศกา
ดังนั้นนะครับ
จิตใจ
อย่างเช่น the bag belongs to me แต่เราจะบอกว่า she belongs to me
บรรเทา ได้ รั บความสุข
ไม่ได้ครับ เราก็เลยเปลี่ยน to เป็น
เมื่อทุกข์ทดลอ
with เนี่ยนะครับ ก็คือ เธอเนี่ยสมควรที่จะอยู่ที่นี่กับฉันนั่นเองเข้าใจไหมฮะ so ถ้าเป็นคนในเพลงก็ใช้
ง จิตใจ เหนื่อยอ่อน จะได้
belongs นั่นเองนะครับอ่ะนั่นก็คือตัวอย่าง
บรรเทา เมื่อเฝ้า
แต่ถ้าส่วนมากแล้วคือถ้าเป็นสิ่งของ belong ก็ใช้ to preposition ที่เรากำลังพูดถึงวันนี้นั่นเอง
อ้อนวอ น เมื่อ อธิษฐานก็แส
ประโยคต่อไปนะครับก็จะเป็นประโยคที่หลาย
นยินดี
ๆ คนในบ้านเราก็น่าจะรู้จักกันบ้างแล้วนะครับนั่นก็คือ up to you
คำทู ลขึ้นถึงสวรรค์ทันที
แล้วแต่ตัวคุณเลยครับ เคยเจอนะครับที่ฝรั่งนะครับถามทางนะครับ
เมื่อ พระเยซูเค
Excuse me, how do I go to the Grand Palace?
ย รับคำอ้อนวอ น
How do I go to มาบุญครองอะไรอย่างนี้นะครับชาวไทยก็จะตอบยังไงครับตอบเป็นประโยคเดียวเลยครับ
ประทา นพระพ รแก่ผู้ เหนื่อ ย อ่อ
up to you
น
แล้วแต่คุณแล้วกันไปตรงไหนก็ไป
เชิญเรา
แต่ขอให้ไปจากที่นี่อะไรเงี้ยนะฮะไม่ได้นะฮะ
เข้าลา พระองค์พระเจ้า
ดังนั้นนะครับ up to you คือแล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วฝากไว้หนึ่งประโยชน์นะเป็นคำถามที่ฝรั่งใช้บ่อย
เชื่อคำสัญญา
What are you up to?
ที่ให้
What are you up to?
แก่เรา
ก็ไม่ได้แปลว่าคุณคิดอยู่กับอะไรอะไรพวกนั้นนะฮะ
ถวา ยค วามกลัว
What are you up to ภาษาอังกฤษแปลว่าเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วในชีวิตครับ
ทุกลอนการงาน
เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือ Hey, long time no see.
พระอ งค์ทรง รั
What are you up to?
บเมื่อ
ถึงไหนแล้วเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่
อธิษฐาน
หรือวันนี้ครับหัวหน้าของคุณเดินมาจากข้างหลังแล้วก็เห็นคุณนั่งเล่นเกมอยู่ก็ถาม
เมื่อ อธิษฐา น เห็น อั
What are you up to?
ศ
I'm playing game, working, working.
จร รย์ ได้การปลอบโย
<laughs> What are you up to? ถึงไหนแล้วจะทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับ
นเหมือนอยู่สวรรค์
ต่อไปนะครับ look forward look forward ก็คือมองไปข้างหน้านะครับ
เปรียบเหมือนขึ้นไป
แต่ถ้า look forward to ก็จะแปลว่าอะไรครับตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำอะไรบางอย่าง
ยอด เขา ก เกษ ม เห็นบ้านของข้า
อย่างเช่นครับ I look forward
น่า อยู
to seeing you next week
่ ปรีเปรม
หรือ I look forward
อยากรี
to hearing from you นะครับ I look forward to hearing from you หรือ
บเร่ง ไป
I look forward to seeing you เนี่ยนะครับ
เมืองสุขสำราญ
ก็จะเป็นประโยคที่เราจะทิ้งท้าย
ไปเฝ้าพระอ
ในพวกอีเมลเป็นต้นนะฮะหรือแม้กระทั่งในการพูดก็ได้นะครับ
งค์ผู้อ
I look forward หรือจะใช้ I'm looking forward ก็ได้นะ
ภิบา ล
I'm looking forward to seeing you next week นะฮะ
ถ วา ยสรรเสริ
ก็แปลว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะเจอคุณนะครับ
ญ และรั บพระพ
ในสัปดาห์หน้าเป็นต้นนะ so look forward to อย่าลืมต้องตามด้วย verb ing นะครับ
ร เมื่อนั้น ขอสีสิ้นกา
อีกหนึ่งคำคำว่า to ก็คือ
รอ้อนวอ น
next to นั่นเองครับ next to แปลว่าอยู่ติดกันเลยนะฮะ อย่างเช่น โรงเรียนผมอยู่ Central World วัดปทุมอยู่ติดกับ Central World ปทุม Temple is next to Central World หลายคนถามว่าแล้ว near ล่ะครับ near มันแตกต่างยังไงกับคุณคริส near แปลว่าอยู่ใกล้ๆ ปทุม Temple is next to Central World แต่อาจจะบอกว่ามาบุญครอง is near Central World คือใกล้ๆแต่ไม่ได้อยู่ติดกันนะครับถ้า nearby แปลว่าอยู่ใกล้ๆแถวๆเนี้ยนะฮะ near อย่างเช่นวันนี้ผมอยู่ Central World แล้วผมอยากจะบอกฝรั่งว่ามาบุญครอง is nearby nearby ก็แปลว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะประมาณนั้นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการห้าม เวลาพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ อยากจะบอกฝรั่งว่าห้ามอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ เห็นประจำเลยเขามักจะจั่วนี้ X นะฮะอย่างเช่นวันนี้ครับฝรั่งซื้อสุราในวันที่มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ฝรั่งเอาเหล้ามาตั้งไว้ที่เคาน์เตอร์หรือที่แคชเชียร์ครับชาวไทยก็พูดได้ no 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 X ขึ้นมาแล้ว no ฝรั่งก็ why no why กลายเป็นสมการ x บวกกับ y เท่ากับคุยกันไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ถ้าคุณอยากจะบอกว่าคุณห้าม เพราะมันเป็นกฎกติกามารยาทประจำเลยนะครับ You aren't allowed to you aren't allowed to นะครับอย่างเช่น คุณห้ามซื้อเหล้าวันนี้ You aren't allowed to buy alcohol คุณห้ามสูบบุหรี่ในร้านอาหาร You aren't allowed to smoke in the restaurant คุณห้ามดื่มเหล้าในวัด You aren't allowed to drink in the temple นั่นเองครับ You aren't allowed แล้วจะเล่าให้ฟังออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณนั้นพกอาหารไปต่างประเทศที่ประเทศออสเตรเลียปุ๊บถามคุณนะฮะ เคยมีนะครับที่ออสเตรเลียเนี่ยหมาดมกลิ่นก็เป็นลม ถึงกับเป็นลมนะครับ เจออาหารที่อยู่ในกระเป๋าพี่น้องชาวไทยมีทั้งกะปิปลาร้าปลาเค็ม อะไรพวกนี้เหม็นกันชุดใหญ่นะครับ หมาก็ เป็นลมไปเลยนะฮะฝรั่งก็รู้แล้วว่ามีอาหารอยู่ในกระเป๋า ก็เลยบอก Do you have any food in your bag? มีอาหารอยู่ในกระเป๋าไหมจ๊ะนะครับเขาก็บอก yes โดนจับได้แล้ว หมามันได้กลิ่นขนาดนี้แล้วนะครับฝรั่งก็บอก You aren't allowed you aren't allowed นะครับเขาก็งงเขาก็เลยตอบ No, I am Thai not allowed เขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนลาวนะครับเขาบอกว่าคุณห้ามนะครับเขาก็เข้าใจแล้ว You aren't allowed to ต่อไปนะครับเรื่องราวของการแพ้แต่ไม่ใช่แพ้ฟุตบอลนะฮะเพราะถ้าแพ้กีฬาเนี่ยก็คือ lost to นั่นเองครับนะฮะ lost to อย่างเช่นครับสมมตินะฮะแมนยูแพ้ลิเวอร์พูล Man U lost to Liverpool lost to Liverpool ก็คือแพ้ลิเวอร์พูลครับ แต่ถ้าแพ้อาหารเราจะใช้ allergic to นะฮะเพราะบางคนไปบอกว่า I lost to the food อันนั้นไปทำอาหารหายหรือว่าไปสู้กับอาหารแล้วแพ้อาหารไม่ใช่นะครับ แพ้อาหารเขาเรียกว่า allergic to allergic to ก็คือแพ้อาหารนั่นเองนะฮะจำกันไว้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยแพ้ถั่ว I'm allergic to nuts แพ้หอยทะเล
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
I'm allergic to seafood.
เล่นได้ดีขึ้นนะ ไวโอลินมือเหนียวขึ้น
Allergic to มันมาจากคำก็คือคำว่า allergy นั่นเองครับ allergy
ก็จะพูดถึงเรื่องน้องชายต่อ
ก็คืออาการแพ้ต่างๆนั่นเองนะครับ
ก็อย่างว่าแหละ ถ้าเราไม่รู้ว่า
เคยเจอไหมครับสองเหตุการณ์ก็คืออันดับที่หนึ่งก็แน่นอนครับ
เรารักเขา
พาผู้หญิงไปทานข้าวนะครับ แล้วก็ถามเขาว่า
ก็ วันที่เรารู้ว่าเขาเสียชีวิตแล้วเราร้องไห้นั่นคือเรารู้ว่าเรารักเขา
หนูแพ้อะไรไหมจ๊ะหนู แพ้ค่ะแพ้อะไรคะแพ้กุ้งตัวเล็ก
ก
แพ้กุ้งตัวเล็กๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรจ๊ะ
็ คุณแหม่มก็
กินได้แต่กุ้งตัวใหญ่
หลังจาก
จ้านะครับบอกตรงๆเลยก็ได้อยากจะกินกุ้งมังกร
คุณพ่อคุณแม่น้องเสียชีวิต
lobster นะค และเพื่อนผมเป็นหมอนะครับที่เคยเล่าให้ฟังนะครับเจอคนไข้ตุ้ท้อง
สามีคนไทยก็เริ่มเปลี่ยนงานแล้วก็มีผู้หญิงเข้ามา
ไปถามคนไข้ว่าโทษนะครับไม่ทราบว่าคุณคนไข้เนี่ยแพ้ยาอะไรบ้างไหมครับ
เกาะแขนเข้ามาห้อมล้อมเขา
แพ้ค่ะแพ้อะไรครับยาฆ่าแมลง
แล้วในที่สุดเราก็ทะเลาะกันเขาก็
เราไม่ได้ให้ยาฆ่าแมลงคุณกินนะครับ
จะเอามีดทำครัวมาแทงคุณแหม่ม
คุณจะมาบอกผมทำไม นะฮะ so allergic to นะครับคือแพ้นั่นเองนะครับ
คุณแหม่มก็เลยตัดสินใจหย่าเขา แล้ว แต่คุณแหม่มเนี่ยความเสียใจมากเพราะว่าเราเสียเวลา
addicted to ก็คือ ติดอะไรงอมแงม addicted to cigarettes ติดบุหรี่ addicted to alcohol ติดเหล้าและที่กำลังติดกันงอมแงมทั่วโลกตอนนี้คือ addicted to the smartphone นั่นเองครับติดสมาร์ทโฟนงอมแงมจนเรียกว่าเหมือนกับ
เขาทำตัวไม่เหมาะสมที่เราให้ มอบชีวิตให้กับเขาและไว้ วางใจเขารักเขาเต็ม 100% ไม่เคยสำรองผู้ชายคนไหนไว้ในหัวใจ
ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วขาดใจ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแหม่ม
นะฮะ addicted to นั่นเอง
ก็ไม่อภัยให้ผู้ชายคนนี้เลยตลอดชีวิตเลย
ต่อไปนะครับก็คือ sensitive นั่นเองครับ sensitive to ก็คืออะไรครับ
อะไรประมาณนั้นเพราะว่า
ก็อาจจะอ่อนไหวหรือจะนะครับแบบจะมีอาการที่เหมือนกับ
เจ็บใจเสียใจ ตรงนี้มาก กับการที่เขามองไม่เห็นคุณค่า
รับลงน้ำไม่ค่อยได้นะครับอย่างเช่นผู้หญิงบางคนนะครับอาจจะนะครับอาจจะซื้อเรียก
ในสิ่งที่เรา มอบให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าพวกผลิตภัณฑ์ครีม
เพราะฉะนั้น
หรือว่าพวกเครื่องแต่งหน้านะฮะแล้วเขารู้สึกมันแบบ
ถ้าคนที่รักเราเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง
ผิวมันไป sensitive กับไอ้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือ my skin is sensitive
ครูบาอาจารย์หรือใครก็ แล้วแต่ที่เขารักเราเขาซื่อสัตย์กับเราเขาเป็นคนดี
to this cream. Sensitive to this cream ก็คืออะไร รู้สึกมันผิวมันอาจจะไม่ถึงขนาดแพ้นะแต่ใช้แล้วมันรู้สึกมันแบบ
ถึงแม้ว่าเขาจะหูหนวกตาบอดพิกลพิการไม่มีการศึกษา
มันรู้สึกมันไม่สบายกายนั่นเองครับ sensitive to นะครับ
เราก็จะไม่อายเขาต่อหน้าใครๆ
คำต่อไปก็คือคำว่า due to
เลยเราก็จะสามารถที่จะ
คำว่า due เนี่ย due
เปิดเผยว่า
นะครับ due เนี่ยที่มันแปลว่าครบกำหนดนะฮะอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณตั้งครรภ์
เขาคือเพื่อนเราเขาคือน้องเราเขาคือ
you are pregnant
เพื่อนเขาคือ
นะครับ and you are due next month due next month ก็แปลว่าครบกำหนดต้องนะฮะต้องคลอดลูกแล้วนั่นคือ give birth นะฮะ
คนที่รักเราคนที่ซื่อสัตย์ต่อเราคนที่ไม่หักหลังคนที่ไม่ต้มตุ๋นเรา นี่คือมิตรนี่คือเพื่อนที่ดีนะคะ
แต่คำว่า due เนี่ยนะครับนอกจากจะแปลว่าวันครบกำหนดนั่นนะครับ
ก็ไม่ต้องอาย
ก็จะแปลว่าเนื่องจากก็ได้
เลยเรายอมรับความเป็นจริงจนก็คือจนรวยก็คือรวย
แต่ต้องมีคำว่า to ด้วย นะฮะ to อย่างเช่นครับ สมมติว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมมีพายุเข้า
อะไรประมาณนั้น คือจะไม่อายเพื่อนไม่อาย
เราก็จะบอกว่าครับ เนื่องจากมีพายุเราจะต้อง cancel
ไม่อายในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในสภาพที่เรา
การแข่งขันกอล์ฟนะครับ
เป็นอยู่
due to the storm
เรา ยอมรับความเป็นจริงอะไรประมาณนั้นนะคะ
เนื่องจากมีพายุ we have to cancel
แล้วคราวนี้
the golf tournament.
คุณแหม่ม ก็
Due to the storm หรือว่า we have to cancel the golf tournament
ชอกช้ำมากเลยนะ
due to the storm นะเราต้องยกเลิกเนี่ยนะครับ
ชีวิตของคุณแหม่มเนี่ย ชอกช้ำ
ไอการแข่งขันกอล์ฟเนี่ยเนื่องจากว่ามีพายุเข้านั่นเองนะครับ due to
ไม่มีใครรู้เลยว่าชอกช้ำอะไรบ้างคุณแหม่มจะไม่พูดให้ใครฟังเลยนะนอกจาก
ต่อไปนะครับก็คือถ้าจะบอกว่าสมชายนั้นแต่งงานกับสมศรีเมืองไทยใช้กับแต่ฝรั่งใช้
คุณแหม่มอธิษฐานกับพระเจ้า คุณแหม่มกลับมาที่คริสตจักรเนี่ยใจคุณแหม่มเนี่ยแตกสลาย
to นะ สมชาย is married to
ชอกช้ำแบบเป็นสีช้ำเลยอะช้ำเลือดช้ำหนองอะ
สมศรี ครั้งที่แล้วถ้าคุณไปดูนะครับรายการเราก็ได้สอนนะครับ is the same as ก็คือเหมือนกับนะแต่ถ้าคล้ายๆนะครับ
มีแผลหัวใจ กรีดเลือดไหล คือคุณแหม่มก็ไม่อธิบายให้ใครฟังคุณแหม่ม
เราจะใช้อะไร is similar to นะครับ
ก็
is similar to
ได้แต่อธิษฐานถึงพระเจ้าให้
อย่างเช่นสมมุติว่านะครับอาจจะบอกว่าชาเขียวคล้ายกับชาจีน
พระเจ้าทรงนำพาชีวิตว่าจะทำยังไงต่อไป
Green tea is similar to Chinese tea เห็นไหม
จะ
similar to แต่ถ้ามันไม่มีกรรมก็บอก similar นะอย่างเช่นอ้าวคุณหน้าตาคล้ายๆกันนะ you look similar you look similar นะครับแต่แน่นอนครับถ้ามีกรรมมาด้วยเนี่ยก็คือ
มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ เพราะว่า ชีวิตนี้ ได้ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ตายไปจริงๆคุณแหม่มได้ตายไปแล้วเพราะว่า
นะ similar to นั่นเองนะครับอย่างเช่น
คุณแม่คุณพ่อเสียชีวิตน้องชายเสีย
you look similar to your dad นะครับ
สามี คือชีวิตมาไล่
คุณดูคล้ายๆพ่อของคุณเหมือนกันนะ
ไล่ไล่มาเรียงเรียงเรียงกันมาอย่างเงี้ยคุณแหม่มเนี่ย
similar to นั่นเอง นะครับ
ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน
อันต่อไปนะครับ say hi to your dad for
ก็
โอ้เจอสอง combo preposition แล้วนะ
ก็เกือบจะฆ่าตัวตายเหมือนกันแต่ก็เราก็ ทำอย่างนั้นไม่ได้
Say hi
เพราะเราเป็นบุตรของพระบิดา
to your dad for me ก็แปลว่าฝากสวัสดีคุณพ่อของคุณด้วยนะฮะ
บุตรของพระเจ้าอะไรเงี้ย คุณแหม่มก็ไม่ สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้แต่ก็
Say hi to your dad for me อีกอันหนึงที่เราจะเจอบ่อยเวลาเราต้องเขียนนะครับ พวก essay หรือ report นะครับก็คือ according to นะครับ
อธิษฐานถือศีลอดอาหารทุกวันอาทิตย์ คุณแหม่มถือศีลอดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้านะว่าจะทำยังไงแล้วก็
according to ก็คืออะไรครับ จากที่คนคนนี้ได้กล่าวไว้ว่า หรือจากที่ผลิตภัณฑ์นี้ได้อิงไว้ว่านะครับ
คุณแหม่มจะ
อย่างเช่นนะครับตัวอย่างนะครับก็คือ
ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้
according to คุณ Chris
วันหนึ่งที่ ถ้าคุณแหม่มยืนด้วยลำแข้งของตัว
English is very easy นะครับ according to คุณ Chris
เองได้แล้วอ่ะ
ก็จากที่คุณคริสได้กล่าวไว้ว่านะครับ English is very easy อะไรประมาณนั้นนะครับ according to this
คุณแหม่มจะ ทำตามสัญญา กับใครที่คุณแหม่มสัญญาไว้ คุณแหม่มก็จะกลับมาทำ
survey according to this book
ตามสัญญาที่คุณแหม่มได้สัญญาไว้กับเขา
อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
คือจะไม่ลืมคำสัญญาจะไม่ลืมคำพูดของตัวเองอะไรอย่างนี้ไง
ต่อไปนะครับหลายๆครั้งเราเปิดโบรชัวร์เราก็จะเห็นครับว่าราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
คือจะเป็นคนอย่างนี้
คุณจะเห็นข้างล่างก็จะเขียนนะครับว่า
แต่ในช่วงที่ยังไม่
prices are subject to change
พร้อมคุณแหม่มก็จะ
subject to change ก็คืออะไรครับราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ
โมโหอารมณ์เสียเหมือนกัน คือจะไม่ยอมที่จะนั่งคุยไม่ยอมที่จะ
สุดท้ายนะครับเรื่องของ to get used to it get used to it นะครับ ก็คืออะไรฮะ get used to it ก็คือทำตัวให้เคยชิน
ปรึกษาใครสำหรับปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ปรึกษา
แต่พอพูดถึงคำว่า used to เนี่ยนะฮะอย่างเช่น I used to have a dog ผมเคยมีม้า
ใคร ก็จะเก็บไว้คน เดียว ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตวัน นี้ก็
I used to live in England ผมเคยอยู่ที่ประเทศ
ในพระเจ้าก็อวยพระพรจริงๆเลยนะ
อังกฤษเป็นต้นนะครับ used to เนี่ย
อวยพระพรทุกสิ่งทุก
ถ้า I used to เนี่ยนะฮะ
อย่าง ชีวิตที่อยู่นี้
แปลว่าเคยทำอะไรอย่างต่อเนื่องนานๆในอดีตนะครับ
แล้วก็ ตอนนี้คุณแหม่มก็มี เริ่มมีธุรกิจของตัวเองมี 2 ธุรกิจละ
แต่ถ้า get used to it อันนี้จะแปลว่าอะไรทำตัวให้เคยชินเหมือนทำใจยอมรับได้แล้วนะครับ
ที่จะทำแต่ถึ
If you want to live in Thailand, you have to get used to the traffic.
งแม้ว่าจะ เพิ่งจะเริ่ม ต้นแต่ ก็ จะไม่ยอมแพ้
ถ้าอยากอยู่เมืองไทยก็ต้องทำตัวให้เคยชิน
ก็จะ ทำให้สำเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
กับจราจรนั่นเองนะครับ
แล้วคุณแหม่มก็อธิษฐาน
คำว่า to นะครับยังทำหน้าที่อีกหลายหน้าที่นะครับในการเชื่อมประโยคภาษาอังกฤษนะครับ
ขอลูกจากพระเจ้านะว่า ที่จะลูกจะได้เกิดก่อนปี 2017
อย่างเช่น to เนี่ยสามารถมาอยู่หลัง
จะ
question word ก็ได้นะ
เลี้ยงดูให้ดีเลยจะเลี้ยงดูเขาอย่างดีเลยคือแหม่มเคย
อย่างเช่น I don't know how to drive.
อธิษฐาน
I don't know how to drive ก็คือขับรถไม่เป็น
ในปี 1996 นะ ที่
I don't know where to go. I don't know where to go ไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ
ดื่ม ยาสตีเป็นภาคตาพญานาคที่ก็เป็นประจำเดือนมา
ไม่รู้จะสั่งอะไร I don't know what to order นะฮะ
ใน ลูกอายุ 6 สัปดาห์น่ะ
ต่อไปเมื่อไหร่ที่มีนามก็จะมีชนด้วย to นะฮะ
ก็คุณแหม่มอธิษฐานให้เขากลับมาเกิด
อย่างเช่นอันนึงที่บ้านเราใช้อังกฤษบ่อยๆคือ
อีกครั้งหนึ่ง ให้พระเจ้าส่งเขามาเกิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่คุณแหม่มพร้อม
ไปเดอะมอลล์เพื่อไปซื้อรองเท้า บางคนก็ไปแปลตรงๆว่า I
ที่จะเลี้ยงดูเขาได้แต่วัน
อาจจะไวยากรณ์ถูก I went to the mall แต่ไปใส่
นี้คุณแหม่มพร้อมแล้วที่จะ
for buy some shoe
เลี้ยงดูเขา
ไม่ได้นะครับ I went to the mall mall มันคือ
เลี้ยง ดูลูก
noun, so I went to the mall to buy
คุณแหม่ม ขอที่ พระเจ้า น่ะจะ
some shoes นั่นเองครับ I came to Central World for learn English อันนี้ก็ผิดครับ I came to Central World to study
ส่งเขากลับ มาเกิดกับคุณแหม่มอีก คุณแหม่มก็จะ เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดี แล้วขอพระเจ้าทรงจัด
English.